สวัสดีนะครับ สวัสดี สมาชิกนะครับผม เอฟ ซี ท่านด้วยสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ห้ามพลาดนะครับ เพราะว่า Apple เนี่ยนะครับได้ทำการลงชุดเน้นชุดพิเศษนะครับ ก็คือจะเป็นชุดคัด ให้โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็เลขเนี่ยนะครับ ของ Apple นะครับจะมีอยู่หางเดียวกันตรงๆไปเลยนะครับ เอาล่ะนะครับ เดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะไล่ส่งไปแล้วนะครับ กับสามตัวตรงๆ ท่านไหนที่ยังไม่ได้แอดเข้ามานะครับ ก็คือจะแอด เอ พี แอดเข้ามาได้เลยนะครับผมนะแอดช่วงนี้ก็คือจะทำการ สอบถามพูดคุยเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ ใครอยากรู้อยากได้อะไรนะครับ ก็สามารถที่จะแอดเข้ามาได้ทาง ที่แอดเปิลแนะนำได้เลยนะครับ เอาละครับ วันนี้เนี่ยนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดโดยเฉพาะเลขชุดนี้ได้ทำการวิเคราะห์เจาะให้แล้วนะครับ ฉะนั้นนะครับวันนี้เดี๋ยวไปดูได้เลยนะครับ ชุดที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ซึ่งสูตรหวยเดินมาแล้วทั้งหมดสี่งวดนะครับ เห็นไหมครับ สองบวกสามนะครับเป็นห้า ห้าบวกศูนย์ในห้านะครับบวกสองที่นะครับห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะครับ แปดสามยี่สิบสี่นะครับสี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้านะครับแล้วก็ ห้าบวกสี่นะครับเป็นเก้าฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คือเราได้เจ็ดเก้าหางเดียวอันนี้ก็จะเข้ามาเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเนี่ยนะครับก็คือสูตรเนี่ยนะครับจะใช้สูตรเดิมนะครับ เจ็ดบวกสี่นะครับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปด สิบเก้านะครับสิบเก้าบวกสอง ยี่สิบเอ็ดนะครับ ใครนับแต้มไม่ทันสามารถดูได้ตามขีดได้เลยนะครับ เจ็ดบวกเจ็ด สิบสี่ สิบสี่บวกเก้านะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่นะครับเป็นยี่สิบเจ็ด เอาละครับทีนี้ก็ได้หนึ่งเจ็ดนะครับหางเดียวตรงๆกันไปเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ หนึ่งเจ็ดเรา ไม่พลาดครับออกชุดสองตัวล่างอีกแล้ว นะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับสองงวดนี้ถือว่าทำงานได้เลยนะครับ แปด บวกศูนย์บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบ สิบบวกสี่เป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองนะครับเป็นสิบหก เราก็ใส่เลขหกไปครับ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกแปด สิบห้านะครับ สิบห้าบวกหนึ่ง นะครับเป็นสิบหก สิบหกบวกสี่นะครับเท่ากับ ยี่สิบเราก็ใส่เลขศูนย์ไปเลยครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราได้หกศูนย์หางเดียวกันไปเลยนะครับ ออก หกศูนย์ออกจริงๆเลยครับยังไม่เคยพลาดเลยนะครับ ก็ถือว่าสูตรนี้เนี่ยนะครับที่ Apple บอกว่าได้ทำการเลือกให้เป็นพิเศษแล้วนะครับเพื่อที่จะให้สมาชิกเนี่ยนะครับหา ลอตเตอรี่กัน นะครับ ศูนย์บวกห้าบวกหกบวกเก้านะครับก็คือ อ่าเป็นยี่สิบนะครับ เก้าบวกสิบเอ็ดเท่ากับยี่สิบนะครับยี่สิบบวกศูนย์ยี่สิบ ยี่สิบบวกสอง ได้ยี่สิบสองครับ ต่อมานะครับ หก บวกศูนย์บวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้า ยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่คงที่นะครับได้ ยี่สิบสี่ฉะนั้นเนี่ยนะครับ ฟันหนักไปที่สอง สี่เม็ดเดียวนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าสูตรนี้นะครับเรา จะเดินมาแล้วทั้งหมดสี่งวดโดยเฉพาะเลขสองตัวล่างนะครับ เอาล่ะ งวดประจำวันที่สิบหกนี้นะครับ Apple ฝากกดไลค์นะครับผมแล้วก็กดแชร์ แบ่งปันพี่ป้าน้าอาทุกๆคนไปนะครับ แนวทางนี้คือแนวทางหวยเลขคำนวณนะครับก็จะลงให้ในส่วนของตัวเลขเนี่ยคือเลขหางเดียวกันไปเลยนะครับ สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ได้นะครับก็คือ สามบวกศูนย์บวกห้าบวกเก้านะครับเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสองนะครับเป็นยี่สิบสาม ต่อมานะครับก็จะเป็นหลักหน่วยนะครับ ห้าบวกสามบวกศูนย์นะครับเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่คงที่เนี่ยนะครับ เราได้ยี่สิบเอ็ดฉะนั้นนะครับ ฟันเม็ดเดียวอีกเหมือนเคยที่ สาม หนึ่งนะครับในงวดประจำวันที่สิบหกฉะนั้นหวยนะครับหลังจากที่เราคำนวณเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเพื่อที่จะได้ทำการสร้างความมั่นใจนะครับเดี๋ยวมีเทียบให้เนาะ ผมหวังว่าแนวทางที่ผมลงให้เนี่ยวันนี้นะครับโดยเฉพาะสาม หนึ่งเนี่ยนะครับจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เอาละครับ ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับกับหวยสูตรที่หนึ่งนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตามต่อไปดูสูตรที่สองกันเลยนะครับ สูตรแน่นอนไอเปิลใช้คนละสูตรใช่ไหมครับอันนี้เป็นสูตรเก่านะครับซึ่งเห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งงวดล่าง สองงวดก็จะเป็นล่างนะครับ และก็งวดที่สามก็ยังเป็นล่างอีก งวดที่สี่นะครับก็ยังเป็นล่างอีก ฉะนั้นเนี่ยนะครับ แสดงว่าหวยชุดนี้นะครับมาเป็นล่างหมดเลยเอาละผมจะลงให้กับงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายน ภาวนาขอให้ชนนะครับผมนะ ก็อยากให้ชนมากนะครับเพราะอย่างน้อยๆสร้างความ ตื่นตระหนกเลยก็มั่นใจ เพราะหวยนานครั้งมันจะชนกันเนาะไปดูกันได้เลยนะครับกับทีเด็ดเลขเด็ดแอปเปิลงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนั่นเองนะครับ สามบวกสามเป็นหกนะครับหกบวกศูนย์บวกสาม เป็นเก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดบวกสี่นะครับเป็นยี่สิบเอ็ด เราใส่เลขหนึ่งนะครับบางท่านบอกใช้สูตรเดียวกันหรือไม่นะครับบอกไม่ใช่นะครับเห็นไหมครับ อันนี้บวกสี่ก็จริงแต่ว่าเราเน้นไปนู่นเลยหลักหน่วยเห็นไหมครับแต่นี้ไม่เกี่ยวนะครับ เอาล่ะทีนี้คู่ของเขานี่แหละนะครับ คู่ของเขาเราก็จะได้ ห้าบวกห้าบวกศูนย์นะครับเป็นสิบ เป็นสิบสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกห้านะครับเป็นสิบสาม เอาแล้วนะครับ หวยในงวดนี้นี่เลยครับเขาเรียกว่าชุดพิเศษแน่นอนเลยทีนี้ ทีนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับสมาชิกว่า จะตามหรือ ไม่ตามนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับหวยได้ทำการเจาะและก็วิเคราะห์กันให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงวดนี้ นี่คือหวยชุดคัดนะครับก็จะเป็นในส่วนของรอบที่หนึ่งเลย หาซื้อลอตเตอรี่เพราะว่า เลขชุดนี้จะอยู่ในชุดสรุปอีกแน่นอนนะครับ หวังว่าหลายคนเนี่ยครับก็คงจะโชคดีเนาะ ฉะนั้น นะครับ เราดูกันจะจะทีนี้เห็นไหมครับ หลังจากที่เราคำนวณออกมาแล้วนะครับในส่วนของตัวเลขเนี่ยหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรเราก็จะเห็นทันทีเลยว่าหวยนะครับสองสูตรนี้ได้ สาม หนึ่งและก็หนึ่ง สามเอาละครับเดี๋ยวเป็นฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยนะครับสามตัวตรงๆเลยนะครับหางเดียวนะครับชุดนี้หาเราให้ได้นะครับเพราะว่ามั่นใจแล้วจึงลงให้สำหรับวันนี้ผมลาไปแล้วสวัสดีครับ